ครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ โอ้ เจอกันเห็นปีแล้วเนาะ นี่ก็ขบวนพาเหรด
ของสหกรณ์ค่ะ ถือป้ายมาแล้ว
โหนี่สีส้มเหรอ อยู่สีส้ม
ยาวฟิ้วมาเลยนะคะ ค่ะ
ขบวนก็ยาวไม่แพ้กันครับสำหรับสีส้ม
ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านประธานในพิธีนะคะ ท่านรองเทวาปัญญาบุญนะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะคะ ได้ รับการกล่าวรายงานนะคะ ถึงวัตถุประสงค์นะคะ
ท่านประธานเป็นอย่างสูง ที่ได้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสหกรณ์สัมพันธ์ครั้งที่ 17 ในวันนี้ยาบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านประธานในพิธีที่เคารพ ผมนายทศพลตาคำ ประธานสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดน่านในนามของตัวแทนนักกีฬาขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดกัด ทีมสีชมพูประกอบไปด้วย 1 สหกรณ์การเกษตรนาน้อยจำกัด 2 สหกรณ์การเกษตรสันติสุขจำกัด 3 สหกรณ์การเกษตรปัวจำกัด 4 สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินท่าวังผาจำกัด 5 สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจ น่านจำกัด 6 สหกรณ์ออมทรัพย์กองพันทหารม้าที่ 15 จำกัด ทีมสีส้มประกอบไปด้วยสหกรณ์การเกษตรเวียงสาจำกัด 2 สหกรณ์การเกษตรเพื่อตลาดลูกค้าธกส.น่านจำกัด 3 สหกรณ์การเกษตรนาหมื่นจำกัด 4 สหกรณ์ออมทรัพย์ครูน่านจำกัด 5 สหกรณ์ออมทรัพย์เจ้าหน้าที่สหกรณ์น่านจำกัด สหกรณ์ ส่วนราชการจำนวน2หน่วยงาน ผู้เข้าร่วม การแข่งขัน 740 ราย แบ่งเป็นทีมแข่งขันเป็น 4 ทีมดังนี้ ทีมสีแดงประกอบไปด้วย สหกรณ์การเกษตรท่าวังผาจำกัด 2 สหกรณ์การเกษตรเมืองน่านจำกัด 3 สหกรณ์การเกษตรเชียงกลางจำกัด 4 สหกรณ์การเกษตรสองแควจำกัด 5 สันนิบาตจังหวัดน่าน มณฑลทหารบกที่ 38 ค่ายสุริยพงษ์ ในด้านสถานที่จัดการแข่งขันกีฬา จึงขอขอบคุณแล้วจึงขอเรียนเชิญท่านเทวาปัญญาบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านกล่าวโอวาท ให้แก่นักกีฬาเปิดการแข่งขันกีฬาสหกรณ์สัมพันธ์ครั้งที่ 17 ต่อไปครับ
จังหวัดน่าน หัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์น่าน ผู้บริหารของกระบวนการสหกรณ์ในจังหวัดน่าน และผู้เข้าร่วมแข่งขันกีฬาทุกท่านที่เคารพอย่างสูงครับ ก็ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทาง สันนิบาตสหกรณ์จังหวัดน่านนะครับที่ได้ บอกกล่าวเรื่องราวดีๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไป เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสหกรณ์สัมพันธ์ครั้งที่ 17 ในวันนี้นะครับ การแข่งขันกีฬาเป็นการวัดความสามารถของคนทั้งสภาพร่างกายและจิตใจครับ การที่ท่านทั้งหลายในกระบวนการสหกรณ์ในจังหวัดน่านนะครับได้พร้อมใจกันจัดการแข่งขันกีฬาสหกรณ์สัมพันธ์ขึ้นก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ช่วยกันพัฒนาเป็นการประสานความสามัคคีความสัมพันธ์อันดีต่อกันนะครับของกระบวนการสหกรณ์ ในจังหวัดน่านของเรานะครับก็นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจแทนสมาชิกสหกรณ์เป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็จึงอยากจะฝากนักกีฬาทุกคนนะครับได้ตระหนักในเรื่องของการแข่งขันนะครับ ก็ขอให้นักกีฬาทุกคนจงตั้งใจแข่งขันตามกฎ กติกาที่วางไว้นะครับและก็ ทุกคนนะครับจงเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพต่อไปนะครับ วันนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วครับผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาสหกรณ์สัมพันธ์ ครั้งที่ 17 นะครับ แล้วก็ขอให้การแข่งขันจงบรรลุ ตามวัตถุประสงค์ที่ท่าน ตั้งไว้จงทุกประการครับ
2
เขาว่ายังไงนะ
จำกัด สหกรณ์การเกษตรแม่จริมจำกัด สหกรณ์การเกษตรสุภานิมิตยอดดอยจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์กำนันผู้ใหญ่บ้านและสมาชิกอสบ้านหลวงจำกัด และสำนักงานสหกรณ์จังหวัดน่าน
มาขบวนยาวกันเลยนะคะกว่า 180 ชีวิตนะคะสำหรับสีฟ้านะคะ วันนี้สีเสื้อสวยกันทุกสีทุกทีมเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินนะคะ อ้อมบริเวณสนามนะคะ แล้วไปยังสีของแต่ละท่านนะคะ นักกีฬาก็เตรียมตัวได้เลยนะคะ วันนี้เราจะแข่งพร้อมๆกันนะคะ ทั้งกีฬามหาสมุทรฟุตบอลแล้วก็วอลเลย์สีอะไรคะสีสวยจังเลยค่ะ
ในลำดับที่ 3 ครับ เป็นทางด้านของสีส้มครับ วันนี้สีส้มขบวนยาวเหยียดเลยครับ ประกอบด้วยสหกรณ์การเกษตรเวียงสาจำกัด สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสน่านจำกัด สหกรณ์การเกษตรนาหมื่นจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์ครูน่านจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์เจ้าหน้าที่สหกรณ์น่านจำกัด สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์น่าน สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดน่านจำกัด และสหกรณ์ออมทรัพย์กองพัน วันนี้ต้องบอกว่ามากันแบบพร้อมเพรียงกันเลยนะครับ ทั้งสี่สีนะครับ โดยเฉพาะสีส้มครับวันนี้กระบวนยาวมากเลยครับพี่แตงครับ
สีสันสดใสมาเลยนะคะ สีส้มวันนี้นะคะ โอ้โห มาด้วยลีลาท่าทางนะคะ วันนี้จะมาคว้าเชียร์ลีดเดอร์แน่นอนค่ะโบกไม้โบกมือแล้วนะคะ ผ่านท่านประธานในพิธีนะคะ ค่ะสีส้มค่ะ โอ้โห มามากกว่า 210 ชีวิตเลยนะคะ วันนี้ โอ้โหขบวนยาวที่สุดแล้วนะคะ 200 กว่าท่านนะคะ สีส้มค่ะ และตามมาติดติดชมพูค่ะ สหกรณ์การเกษตรนาน้อยจำกัดค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะ นาน้อยค่ะ เข้าสนามมาแล้วนะคะ ค่ะ ตามมาติดๆนะคะ ด้วยสหกรณ์การเกษตรสันติสุขจำกัดค่ะ โอ้โห สาวสวยมาแล้วค่ะจากสันติสุขนะคะ วันนี้จะมาโชว์อะไรบ้างนะคะ มาแล้วนะคะ ตามมาต่อด้วยค่ะ สหกรณ์การเกษตรปัวจำกัดค่ะ โอ้วันนี้ท่านผู้จัดการนะคะนำทีมมาแน่นอนนะคะ รับรองว่ามีครัวตามมาด้วยสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินท่าวังผาจำกัดค่ะ และสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจน่านจำกัดค่ะนำมาแล้วค่ะเอาสาวๆตำรวจน่านโชว์มือหน่อยค่ะ ค่ะและตามมาติดๆ
เอาละครับมาแล้วครับนำโดยสีส้มตอนนี้โอ้ใจเย็นๆใจเย็นสีม่วงนำมาแล้วครับ มาแล้วครับสีฟ้าละตอนนี้มาละเอาไปครับไป โอ้ฟุตบอลโอเคเลยโอ้ฟุตบอลครับฟุตบอล มาแล้วครับมาแล้วครับใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับ อ้าว ไผ่เสร็จแล้วนั่งลงเลยครับเนาะไผ่วิ่งมาแล้วนั่งลงเลย รายการสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับกีฬามหาสนุกนะครับ มาแล้วครับเสร็จแล้วนั่งลงเลยครับตอนนี้ดูบอกเลยครับโอ้โหสีแดงนำสีแดงนะครับโอ้ใจเย็นครับใจเย็น <laughs> นะครับ เอาละครับ ค่อยมาค่อยมาไปเส้นนั่งลงเลยครับนั่งลงเลย ไปเส้นนั่งลงเลย เดี๋ยวต้องเปิดกล้อง ER ดูนะครับนี่นะสูสีกันแน่นะครับ มาแล้วครับมาแล้วตอนนี้เหลือครับสัก3 คนนะครับแถม3 คนเอานะครับแผนจากแรงแท่น ทำสุดท้ายไปละเอาละเอานี่เอาละเหลือ2 คน เหลือ2 คน เอาเหลือ2 คนนะครับ เอาแผนเส้นนั่งลงเลยแผนเส้นนั่งลงเลยเอาเหลือคนสุดท้ายละ คนสุดท้ายละแล้วคนสุดท้ายละเอา โอ้โห พิธีแรงไปเลยครับเอาคนสุดท้ายละคนสุดท้ายละเอา สีฟ้าไปแล้วเอาสีส้มเหลี่ยมคน โอ้สีชมพู สีชมพูสอง สีชมพูสอง สีแดงสามโอ้ หัวหน้าเด่นเกือบไปละอะไรนี่